สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P A J 7 นะครับผมอ่านะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูโหมดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็คือโหมด Traverse นะครับหรือว่าโหมดนักสำรวจตัวจิ๋วนะครับที่เข้ามาในแผนที่ e l a n g e l นะครับอ่าเราก็จะมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง P A J 7 นะครับฝากกดติดตามให้สักนิดนึงนะครับพร้อมแล้วเราก็มาดูข้างในกันดีกว่านะครับอ่ะโอ้ข้างในก็จะมีของประมาณนี้นะครับโอ้โหมี flare gun มีอะไรมากครับพอสำหรับตี้หนึ่งให้ลงมาเก็บเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับอ่ะผมก็จะมาแนะนำจุดจุดแรกนะครับจุดจุดแรกนี้ก็เป็นจุดแลกปืนนะครับนี่ครับ เป็นจุดแลกปืนนะครับก็จะมี ปืนมากมายอาวุธของแต่งกระเป๋าหมวกอะไรอย่างนี้มากมายให้เราแลกนะครับถามว่าเอาอะไรมาแลกก็คือแสงนะครับแสงนี่ได้จากไหนนะครับได้จากการที่เราโดนย่อส่วนเป็นตัวจิ๋วนะครับมันจะมีแสงให้เราเก็บนะครับเราก็สามารถนำแสงนั้นมาแลกได้นะครับต่อมาก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับจุดวาร์ปนี่ก็จะสามารถวาร์ปไปได้ทุกที่นะครับที่เป็นจุดฟ้าๆในแผนที่นี้นะเห็นไหมครับจุดฟ้าๆเนี่ยเราสามารถวาร์ปไปได้นะครับแต่จะจะวาร์ปไปได้ก็คือเราจะต้องเป็นถูกย่อส่วนก่อนหรือเป็นตัวจิ๋วก่อนนะครับแล้วก็ใช้แสงสิบห้าอันนะครับอ่าต่อมานี่ครับคือไฮไลท์จุดเด็ดของที่อัปเดตเข้ามานะครับสำหรับแผนที่นี้ครับนี่ครับเครื่องย่อขยายหรือว่าเครื่องย่อส่วนเครื่อง ย่อให้เป็นตัวจิ๋วครับนี่ครับ นี่ครับสำหรับเครื่องนี้ครับเข้าไปได้ครับเนี่ยมันจะขึ้นให้เรากดนะครับ เราก็กดย่อส่วนได้เลยนะครับเนี่ยพอกดย่อส่วนนะครับตรงนี้ผมแนะนำให้ทุกคนอยู่นิ่งๆนะครับถ้าอยู่ไม่นิ่งมันจะ ย่อไม่ได้นะครับแล้วก็ใครที่เปิดไจโรก็แนะนำให้ปิดก่อนนะครับถึงจะย่อได้นะครับบางทีมันแบบว่ามันสั่นนะเนาะมันก็ย่อไม่ได้ครับนี่ครับแล้วก็จะมีแสงให้เราเก็บนี่ครับแสงเราก็สามารถนี่ครับพอเราเก็บได้ครับครบตามจำนวนเราก็สามารถเอามาแลกปืนได้นะครับนี่ครับ ต่อมาสำหรับตัวจิ๋วนี่นะครับนี่ฮะ มันก็จะมีปืนติดมาให้เรานะครับนี่ฮะเราสามารถใช้ยิงได้นะฮะก็ถือว่าแรงถ้าโดนก็จุกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับปืนนี้นะครับก็สามารถใช้ยิงได้นะครับแล้วก็เก็บแสงไปแลกของแลกอะไรได้นะครับอ่า แล้วก็ที่มีวงสีส้มๆล้อมรอบอยู่เนี่ยนะครับมันคืออาณาเขตของของเราอะนะครับเป็นตัวจิ๋วนะครับเราไม่สามารถออกจากเขตนี้ได้นะครับถ้าเราออกจากเขตใช่ไหมครับเราก็จะเป็น คนปกติตัวปกติเหมือนเดิมอะครับทุกคนแต่ออกออกแป๊บเดียวอย่างนี้ไม่เป็นไรนะฮะออกอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยฮะบินออกแป๊บเดียวอย่างเงี้ยอย่างนี้คือไม่เป็นไรนะครับสามารถบินได้ครับเนี่ยฮะแต่เราต้องรีบกลับเข้ามานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่านี่ครับพอเรากลับเข้ามาเราก็จะเป็นตัวจิ๋วอย่างนี้นะครับอ่านี่ครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยสำหรับการเป็นตัวจิ๋วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองออกไปให้ดูนะครับเนี่ยพอออกไปอยู่ประมาณประมาณสักห้าวิหกวินะครับเนี่ยครับ ออกไปสักพักหนึ่งฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวมันจะกลับเป็นคนแล้วแต่ถ้าใครไม่อยาก ไม่อยากออกวิธีนี้ก็สามารถเข้าไปที่ตู้แล้วกดกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมก็ได้นะครับนี่ฮะนี่ฮะมันก็กลับมาอย่างนี้ฮะกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับผมก็จะพามาดูจุดวาร์ปนะครับว่ามันจะวาร์ปยังไงนะครับนี่ครับ นี่ครับสามารถวาร์ปได้ครับนี่ฮะให้เราเลือกจุดที่เราจะไปครับนี่ผมเลือกจุดนี้นะเดี๋ยวผมจะกดตรงจุดนี้นะฮะจุดทางด้านซ้ายนี่นะฮะนี่ฮะ แล้วก็ต้องใช้แสงสิบห้าอันนะครับต้องเป็นตัวจิ๋วก่อนเท่านั้นนะครับนี่ครับเลยครับพอเรากดนี่ฮะมันก็จะโหลดไปเลยครับ นี่ฮะกดโหลดไปเลยนะครับเหมาะมากครับใช้วาร์ปใช้อะไรเข้าวงครับนี่ฮะสบายครับนี่ฮะพอเรากดปุ๊บนี่ฮะเราก็มาอยู่นี่ครับโอ้แต่อันนี้มันยังไม่โหลดนะเหมือนมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ครับนี่ครับยังไม่ค่อยโหลดนะครับทุกคนเนี่ยฮะ มันจะมีตู้อะไรตรงนี้ครับแต่มันยังไม่โหลดเนาะอ๋อก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับมีคนมาแล้วครับเนี่ยฮะนี่กำลังเข้าตู้ครับนี่เราสามารถยิงได้เลยนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สำหรับ ใครนะครับที่ยังไม่ลองเล่นก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีนะครับ